ครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูข่าวหนึ่งนะครับกสทชนะครับ ให้ใช้เน็ตมือถือฟรีนะครับ คนละ 10 กิกะไบต์นะครับ เป็นระยะเวลานะครับ 30 วัน ขั้นตอนนะครับก็คือ 1 กด star นะครับ ก็คือเครื่องหมายคูณนะครับ 170 แล้วก็เครื่องหมายคูณหรือว่า star นะครับ อันเดียวกัน ตามด้วยรหัสประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็กด sharp โทรออกนะครับ ก็จะมีโอเปอเรเตอร์นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิด อนุมัตินะครับ ก็จะมี SMS ยืนยันเริ่มการใช้งานนะครับ ก็วิธีง่าย ๆนะครับ ผมก็ได้ ทำไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเขาเริ่ม8นาฬิกานะครับ ยังไงก็ลองไปทดสอบเน็ตฟรีได้นะครับ โดยการกด ดอกจัน 170 ดอกจันตามด้วย เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็กด sharp แล้วก็โทรออกนะครับ ว่าได้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ว่าได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ